พระสาย Judex เล่นยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ แต่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay to Win Top Up ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay to Win Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
ก่อนจะไปเริ่มดูคลิปสาย Judex นะครับสำหรับใครที่หาไกด์นะครับของอาชีพพระ rom Classic อยู่นะครับผมก็ได้ทำ playlist ไว้แล้วนะครับแยกเฉพาะสำหรับอาชีพนี้โดยเฉพาะเลยนะครับคุณอยากไปดูสายแมกนัสสายทุบ สายอโดรามัสสายอะไรเนี่ยผม list ไว้ให้หมดแล้ว แล้วถ้าเกิดอนาคตมีคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับอาชีพนี้โดยตรงนะครับเดี๋ยวจะอัปโหลดเข้าไปใน playlist นี้ไว้ให้เพื่อนๆครับเอาละครับสำหรับพระสาย Judex นะครับเราก็จะเริ่มเล่นได้ตั้งแต่ตอนที่เราเป็น High Priest เลยนะครับก็จะมีความโดดเด่นด้านสกิลเดี่ยวแบบนี้เลยนะครับแต่ว่ามันจะมีการกระจายเป็นวงแคบๆข้างๆด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูกันนะครับว่าเราจะต้องอัพ status อัพสกิลยังไงบ้างนั่นเองครับเริ่มที่เรื่อง status กันก่อนเลยนะครับสำหรับ status ในคลาสนี้หรือว่าในสายนี้เนี่ยเราจะต้องอัพ Int กับ Luck ให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าสองค่านี้เนี่ยเป็นค่าที่ทำให้ Judex เนี่ยแรงขึ้นนั่นเองนะครับที่เหลืออาจจะเอาไปลง Dex ก็ได้นะครับกรณีที่เพื่อนๆยังแบบมีลดไล่ไม่เยอะมากนะครับหรือถ้าเกิดว่าโอเคลดไล่ฉันพอแล้วนะครับก็สามารถไปลงที่ค่า Vit ก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อให้ตัวเราเนี่ยยืนได้นานขึ้นมีเลือดเยอะมี P Def ที่สูงนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้มาดูที่สกิลกันเลยนะครับสำหรับสกิลเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะง่ายมากนะครับอย่าลืมนะครับว่าสายนี้เราจะเริ่มเล่นตอนเป็น High Priest ไม่ได้เริ่มเล่นตั้งแต่ต้นเกมนะครับอ่าเพราะฉะนั้นคลาสแรกเนี่ยเราก็จะมาอัพพวกสกิลต่างๆที่เป็นสกิล buff นะครับไม่ว่าจะเป็น Blessing Increase Agility นะครับผมแล้วก็ Kyrie นะครับผม Rule Watch Light Shield Heal อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ Holy Light ไม่ต้องอัพครับเพราะว่าเราไม่ได้เล่นแล้วนั่นเองนะครับพอมาเป็นคลาสสองนะครับเป็น Priest เนี่ยก็มีสกิลให้อัพน้อยเหมือนกันนะครับแต่ที่สำคัญเลยก็จะเป็นกอเลียนะครับเพราะว่าจะเพิ่มค่า Luck ให้เราได้ถึง สามสิบ แต้มเลย นอกจากนั้นนะฮะเราก็อัพเป็นพวก Aspersio ก็ได้นะครับเอาชนแก้วมานะครับเอา Clearance มาเผื่อล้างสถานะตัวเองนะครับชุบ Sanctuary Magnificat ได้หมดเลย อันนี้คือไม่ได้ fix หรือว่ามันไม่ได้มีผลกับ Judex ตรงๆนะครับหรือจะอัพเป็น passive เพื่อให้ประหยัด เอส พี ก็ได้เช่นเดียวกันนะในคลาสเนี่ยเห็นไหมครับผมว่าผมเนี่ยลงสกิลค่อนข้างน้อยมากนะครับผมแบ่งไปอัพตัวสกิล Acolyte ด้วยเห็นไหมว่ามันเกิน สี่สิบ นะครับอ่ะทีนี้พอมาเป็น High Priest นะครับสิ่งแรกเลยนะสกิลหลักของเรา Judex นะครับตอนแรกจะอัพได้แค่ สิบ ก่อนนะครับผมอ่ะแล้วหลังปลด job ก็จะอัพได้ ยี่สิบ แล้วก็จะต้องอัพพวก buff ต่างๆเนาะอ่ะเป็นพวก Angelus Assume เนี่ยอัพได้อยู่แล้วมันเป็น buff ที่เสริมความถึกให้เรา นะครับอ่าแล้วก็พอมาถึงอ่าข้างบนนะครับ Lex Divina ต้องอัพสามเพื่อเป็นทางผ่านไปตัว Lex Athena นั่นเองนะครับ Safety Wall อัพได้นะครับ กรณีที่เราจะเอาสายนี้ไปล่าบอสบ้าง หรือเอาจะเอาไปช่วยเพื่อนบ้างอะไรอย่างนี้ Magic Player หนึ่ง นะครับ sup ก็เออไม่ได้ใช้นะครับ อาจจะใช้ช่วงแรกถ้าเราต้องการลดไล่ในบางสิ่งบางอย่างนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า rune ของอ่า Suffragium ที่ลด cooldown ก็ไม่ได้ใช้กับ Judex ด้วยนะครับ เพราะ Judex เนี่ยเป็น skill ที่เรียกได้ว่าไม่มี cooldown นะครับ มีแต่ delay ล้วนๆเลยนะครับ และ delay สั้นมากครับ ศูนย์จุดห้า วินะครับ อ่ะ Judex เนี่ยเป็น skill ที่เอา เอ็ม เอ ที เค นะครับมาคิดนะครับ แล้วก็คูณกับ base level ของเราหาร ห้าสิบ ด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าเลเวลเราเยอะ อ่า เราก็จะยิ่งยิง Judex แรงด้วยนะครับผม อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นคลาสสามแล้วยังเล่น Judex อยู่นะครับ ก็สามารถที่จะอัพพวก Comprehend นะครับ อ่า Comprehend ก็จะลด อ่า ตัว delay สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่จริงๆผมมองว่าอาจจะไม่เห็นผลมากนะครับ เนี่ย จากเดิม ศูนย์จุดห้า ก็ลดไปอีก ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็จะเป็น ศูนย์จุดสี่ห้า นั่นเองครับ คือมันแบบเศษเสี้ยววิจริงๆนะครับ ที่ลดได้นะฮะ อ่ะ นอกจากนี้นะครับ ก็อาจจะอัพเป็น Deny สาม แล้วก็ Exhaust นะครับ ตัวนี้ก็จะมีโอกาสเปลี่ยนเป้าหมายเป็นธาตุมืดนั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็ Oratio เต็มได้นะครับ ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรสำคัญสักเท่าไหร่แล้วนะครับ อาจจะพิวไว้ฮิวตัวเองในยามฉุกเฉินอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ต่อมานะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ง่ายมากนะครับ ก็คือเฟืองนั่นเองนะครับ เฟืองนี่ไม่มีเฟืองเฉพาะของ Judex นะครับทุกคนนะ Judex เนี่ยหลักๆเราก็จะเน้นไปที่ Holy Damage นะครับ อ่า Holy Damage เนี่ยก็จะมีหลายจุดมากนะครับสำหรับอาชีพนี้ก็สามารถไปไล่อัพได้เลยนะครับ อ่า มันจะเพิ่ม damage ของ Judex ให้เราด้วยนะครับ แบบนี้เลย ต่อจาก Holy Damage ก็จะเป็นพวก Aspersio Multi Effect นะครับ ก็คือเวลาเราชนแก้วแล้วเราก็จะได้ damage ธาตุ Holy เหมือนกันนะครับ อ่ะก็จะมี สาม จุดก็สามารถไปอัพกันได้เลย แล้วก็ต่อจากตัวของอ่า Aspersio แล้วมีอะไรอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูกันนะ เนี่ยเลื่อนมาเห็นไหมครับว่ามันจะไม่มี skill ที่เป็นแบบเฉพาะของตัว Judex โดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นประหยัดประหยัดตัวเฟืองมากๆนะครับสายนี้นะ อาจจะมีอีกหนึ่งอันนะครับที่ผมมองว่าทำให้ Judex แรงขึ้นได้อีกพอสมควรนะครับ ก็คือ Oratio Enhance นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะลด M Def ของเป้าหมายไปนะครับ จุดละ ห้าเปอร์เซ็นต์ มี สี่ จุดก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ เอาละครับ ถัดมาเราก็จะมาพูดถึงของสวมใส่กันบ้าง เริ่มที่อาวุธก่อนเลยนะครับ อาวุธเนี่ยจะ fix ไว้เลยว่าเป็น Nemesis ครับ เป็นคาถาตัวเดียวกับพวกสาย Holy Light สาย Turn Undead แล้วก็สาย Magnus นั่นเองครับ คาถาตัวนี้ก็ครอบจักรวาลสายเวทของพระได้เลยนะครับ คาถาตัวนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของการเอาค่า luck เนี่ยมาเพิ่ม damage ให้กับตัวของ Judex ด้วยนะครับ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงจะต้องอัพค่า luck ในค่า status นั่นเอง ส่วนการอัพขั้นนะครับตรงนี้ครับเมื่อบวก สิบ นะครับจะบวก damage ของ Holy Light ครับ แต่ถ้าบวก สิบห้า นะครับจะบวก damage ของ Judex จากค่า luck เพิ่มเติมไปอีกนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณทำบวก สิบห้า คาถาตัวนี้ได้นะครับ Judex คุณก็จะแรงขึ้น อีกมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าตรงนี้จะไม่ได้เขียนสูตรคำนวณไว้ก็ตามนะครับอ่าส่วนการ์ดอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะไปตี monster เผ่าอะไรนะครับหรือว่าบอสหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะใส่เป็นแบบม้าดำอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับหรือถ้าใครเจาะเกาะไม่พอนะฮะก็สามารถใส่เป็นการ์ดนกก็ได้เช่นเดียวกันอ่านี่ก็จะเป็นตัวคาถาเนมิซิสนั่นเองส่วนออฟแมวนะครับออฟแมวในส่วนของอาวุธเนี่ยมันไม่ได้มีออฟที่เพิ่ม damage เวทอยู่แล้วนะฮะเห็นไหมฮะมันมีแต่ลดไล่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสมากอาจจะเอาเป็นออฟที่มันมีค่า int นะครับค่า เอ็ม เอ ที เค อะไรแบบนี้นะครับก็ได้เช่นเดียวกันหรือจะเอาลดไล่มาลด skill โอราทิโอก็ได้ครับถัดมาคือส่วนโล่นะครับสำหรับส่วนโล่เนี่ยอันนี้ก็ต้องดูตัวเพื่อนๆนะครับผมว่ามีค่าเจาะเกาะเวทพอหรือยังนะครับถ้าค่าเจาะเกาะเวทยังไม่พอนะครับสามารถใช้เป็นตัว Sacrifice Book นะครับเดิมๆเนี่ยก็ลดเจาะเกาะไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอัพขั้นไปนะครับผมมันจะเอาเจาะเกาะเวทเนี่ยทุกเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาเพิ่มเป็น เอ็ม เอ ที เค ด้วยนั่นเองนะอ่ามันก็จะช่วยให้เราเนี่ยทำ damage ได้แรงขึ้นนะครับแต่กลับกันถ้าเพื่อนๆมีเจาะเกาะเกินร้อยแล้วนะครับหรือไม่ได้ล่าบอสที่ต้องใช้เจาะหนึ่งร้อยห้าสิบหรือสองร้อยเนี่ยก็ใช้ Exorcist Bible ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าอัพเต็มนะครับขั้นสุดท้ายนะอ่ามันจะทำให้ทุกการตีบวกหลังบวกห้าเนี่ยมันจะบวกตัวของ Holy Damage เข้าไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ต้องดูก่อน แต่ว่าที่สำคัญคือต้องเอาเจาะเกาะให้ถึงก่อนนั่นเอง ถัดมาคือเรื่องของออฟแมวนะครับสำหรับออฟแมวในส่วนโล่นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีเจาะเกราะเวทครับ คือเรียกได้ว่าถ้าเกิดได้เจาะเกราะเวทในส่วนโล่เข้ามาเนี่ยก็จะได้เจาะเกราะที่มหาศาลมากๆเลยนะครับ ส่วนการ์ดเนี่ยถ้าเพื่อนๆเอาไปตีบอสก็ใส่เป็นพวกการ์ดที่มันบวก damage บอสได้เลยที่เป็นการ์ดจากกิจกรรม หรือถ้าเอาแบบครอบคลุมจักรวาลหน่อยก็อาจจะเป็นอนูบิสดาวครับ ถัดมาคือเสื้อนะครับ เสื้อเนี่ยตัวนี้ผมใช้เป็นตัวของอ่า Adventure นะครับ ตัวนี้เนี่ยได้ M Damage ที่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ จากการตีบวกเต็มเนี่ยมันจะได้ M Damage ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ มันค่อนข้างเยอะมากนะ ก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปหาตัวที่เป็นตัวหลักมาก เพราะว่า judex เนี่ยมันไม่ใช่สายที่แบบว่าเล่นกันยัน end game นั่นเองนะครับผมอ่ะส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีแค่เรื่องของรถไล่เหมือนกันนะครับในส่วนของเสื้อนะ ถ้าเกิดจะหาก็อาจจะหาเป็น choice หลังๆนะครับ ถ้าจะหาออฟสี่นะครับก็เอาออฟแค่ออฟสามก็พอ แล้วก็การ์ดนะครับการ์ดเนี่ยผมจะใส่เป็นมูนักดาวนั่นเองนะครับเพื่อให้เอาเจาะเกาะเวทอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับถัดมาผ้าคลุมนะครับก็ยังคงใช้เป็นของ Academy นะครับตัวนี้เราก็จะเอาค่าเจาะเกาะเวทมาเหมือนกันนะคือเรื่องเจาะเกาะหรือว่าเรื่อง M Damage เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องดูตัวละครเพื่อนๆนะครับผมว่าเอ้ยถ้าเจาะเราพอแล้วเรามีออฟแมวเยอะ เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ผ้าคลุมเจาะเวท เราก็อาจจะใส่เป็นผ้าคลุมที่ได้ M Attack M Damage แบบนั้นก็ได้ ผ้าคลุมถ้าใครไม่อยากเล่นผ้าคลุมอ่าตัวของ Adventure ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถไปเล่นผ้าคลุมนัตโตะได้นะครับ แต่ราคาก็จะค่อนข้างโหดหน่อย ออฟแมวในผ้าคลุมเนี่ยก็มีออฟ M Damage นะครับอ่ามันจะเพิ่ม damage เวทได้สูงสุดถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ถ้าใครหาได้ก็จะแรงขึ้นมากๆ แล้วก็ตัวการ์ดนะครับที่อยู่ในผ้าคลุมเนี่ยก็จะใช้เป็นการ์ดฮาร์ปี้นั่นเองนะครับ การ์ดฮาร์ปี้เนี่ยก็คือทุกๆ หก แต้มของ int เนี่ยจะมาบวก เอ็ม เอ ที เค เรา ศูนย์ นย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับยิ่ง INT เราเยอะอ่า damage ของเราก็จะยิ่งแรงนั่นเอง รองเท้านะครับรองเท้าผมก็ใช้เป็นของ Adventure เหมือนกันนะครับรองเท้านี้จะได้ เอ็ม เอ ที เค นะครับก็ค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็ตรงสายเราด้วยนะครับออฟแมวจะเหมือนกับผ้าคลุมครับถ้าเกิดว่าหาได้นะครับถ้าจะเอาความแรงเนี่ยก็หาเป็นตัวที่ชื่อ Arcane จะเพิ่ม M Damage Increase ได้สูงสุด แปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Judex เนี่ยจะมีการ์ดเฉพาะในส่วนรองเท้านะครับ คือการ์ดคุกกี้นะครับ การ์ดคุกกี้เนี่ยจะบวก luck สอง แล้วก็เพิ่ม damage ของ Judex เลยตรงๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ หรือถ้าเกิดใครที่เอ่ออยากจะทำให้แรงกว่านี้ หรือว่ามีค่า เอ็ม เอ ที เค เบื้องต้นที่สูงอยู่แล้ว สามารถใส่เป็นการ์ดค้างคาวดาวก็ได้เช่นเดียวกันครับ ในส่วนของประดับนะครับอีก สอง ข้างเลยนะครับ ตรงนี้ก็ถ้าเกิดจะให้เลือกนะครับ ดีที่สุดเนี่ยจะเป็นดูลาฮานนะครับ แต่ดูลาฮานเนี่ยราคาก็จะค่อนข้างโหดนะครับ หรือรองลงมาก็จะเป็นออรีนโกฟที่บวก สิบสอง นะครับ ถ้าใครมีก็สามารถใช้ตัวแบบนั้นได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่มีงบนะครับ ก็สามารถใช้เป็นตัวของประดับ Academy หรือ Adventure ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเรื่องของเจาะเวทเช่นเดียวกันนะครับ อาจจะใส่ สอง ข้างเลยนะครับ ส่วนออฟแมวนะครับ ดีสุดนะครับคือ M Pen ครับ Magic Pen ตัวนี้นะครับจะช่วย Boost Damage ให้กับตัวของ Judex ได้เยอะมากๆนะครับถ้าใครหาตัวนี้ได้นะครับ Judex ของคุณก็จะแรงนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ Survival Ring ที่ผมใส่อยู่นะฮะ เห็นไหมฮะ ได้ M Pen หกเปอร์เซ็นต์ แต่น่าเสียดายครับที่มันอยู่ในวงนี้เนาะ ซึ่งวงนี้มันไม่ได้มีการบวก damage อะไรเลยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นออฟที่ค่อนข้างเสียไปเลยถ้าอยู่ในไอเทมชิ้นนี้นั่นเองนะฮะ แต่ว่าถ้าเล่นจริงคุณก็ต้องหาเป็นออลีนเป็นหาเป็นอ่า M Pen ในพวกอ่าตัวของ Adventure ให้ดีนะครับผมก็จะดีกว่านะครับ ส่วนการ์ดนะครับหลักๆก็จะใส่เป็นพวก Fire Wish เพื่อเอาเจาะเกราะเพิ่มเติมนะครับหรือบางคนอาจจะใส่เป็นพวก Zipper Bear Down ก็ได้นะครับเพื่อให้ได้ เอ็ม เอ ที เค ที่สูงขึ้นนั่นเองครับ ส่วนไอเทมฝั่งขวานะครับผมก็จะเป็นพวกของแฟชั่นต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องดูตาม patch ของอ่า patch ปัจจุบันด้วยเนาะเพราะเราไม่รู้ว่าเกมเนี่ยจะเอาอะไรมาขายให้เราบ้าง และอะไรมันจะตก meta อะไรมันจะเข้ามาใน meta นั่นเองนะครับหลักๆก็จะหาของที่เพิ่มเจาะเกราะเวทนะครับเพิ่ม Holy Damage แบบตัวนี้อ่าหรือว่าจะเป็นการเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค M Pen M Damage เนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับพวกลด cooldown ลด delay เนี่ยไม่ได้ใช้นะครับเนื่องจากว่า Judex เนี่ยมันเร็วมากๆอยู่แล้วนั่นเองนะครับส่วนการ์ดในหมวกนะครับอ่าก็อาจจะเลือกเป็นตัวของเจาะเกราะเวทก็ได้นะครับก็คือการ์ด Seal Apocalypse นั่นเองนะอันนี้ก็จะช่วยให้ได้เจาะเวทเพิ่มเติมเข้าไปอีก หรือถ้าเกิดใครเจาะเวทพอแล้วอาจจะใช้เป็นพวกการ์ด mini boss Clock Tower Manager นะครับก็จะช่วยเพิ่ม damage ให้เราเข้าไปได้อีกนั่นเองครับโอเคครับต่อมาเรามาดูวิธีการเล่น Judex กันเลยนะครับ Judex เนี่ยเป็นสายที่เล่นง่ายมากนะครับไม่มีอะไรเลยนะหลักๆก็คือเอาไว้ฟาร์มนะครับก็คือเรา auto ได้เลยครับ buff เสร็จแล้วเราก็ Judex อย่างเดียว จะสังเกตว่า Judex เนี่ย damage ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับผมอ่า damage ค่อนข้างที่จะเร็วเห็นไหมครับ delay skill ทั้งหมดมันจะหมุนเร็วมากๆนะครับก็จะประมาณนี้เนี่ยเห็นไหมก็คือยิงให้แบบว่าติดธาตุมืดยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆ สายนี้นิยมเล่นในไหนนะครับสายนี้นิยมเล่นใน ส่วนของการฟาร์มเป็นหลักนะครับหรือบางคนอาจจะเอาไป พี วี พี ก็ได้แต่ถ้า พี วี พี ผมแนะนำว่าอาวุธคุณควรจะบวกสิบห้านะครับมันถึงจะพอเล่นได้นะครับแต่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับคือเล่นในห้อง พี วี พี สนุกสนุกได้ถ้าใน หกหก ไม่แนะนำให้เล่นนะครับเอาไว้ฟาร์มนะครับ damage แรงกว่า Holy Light แน่นอนนะครับเนี่ยเราก็แค่ช็อตไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันโดนเป็นวงกว้างด้วยนะครับเหมือนอารมณ์เหมือนเรามีแบบบาโฟเมตเป็นสายเวทอยู่เป็นการ์ดบาโฟเมตสายเวทอะไรประมาณนี้ก็จะช็อตแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่าหรือถ้าเกิดใครอยากจะเอาไปล่าบอสถามว่า เอาไปล่าบอสเนี่ยได้ไหมนะครับเอาไปล่าบอสเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าแต่ว่าเวลาที่อ่าเราเอาไปลงหออะไรเงี้ยที่แบบเอ้ยเราสามารถเน้นไปที่บอสได้เนี่ยเราก็อาจจะต้องลงโอราทิโอก่อนนะครับอ่าโอราทิโอเนี่ยมันจะทำให้อ่าเป้าหมายเนี่ยโดน damage ธาตุ Holy แรงขึ้นนะครับแล้วก็โดนลด เอ็ม เดฟ จากตัวเฟืองด้วยนะครับแล้วเราก็ลงเล็กไปนะครับแล้วเราก็ค่อยเอา judex ช็อตไปแบบนี้ปุ๊บอ่ามันก็จะแรงนะครับอ่ามันจะแรงประมาณนี้เมื่อกี้ยังไม่ได้เปลี่ยนธาตุนะถ้าเปลี่ยนธาตุก็อาจจะขึ้นไปถึง ห้าแสน นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนธาตุเจ้าแมวนี้ให้ดูเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ skill เปลี่ยนธาตุนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนธาตุให้ดูเลยนะครับ Shadow นะครับอ่า ประมาณนี้เดี๋ยวขอลง Oratio ใหม่นะครับผมเพื่อให้เห็นชัดเจนนะฮะอ่า แล้วก็ลงเล็กด้วยอ่ะ ลงทุกอย่างนะฮะแล้วเราก็ช็อตให้ดูครับโอ้เข้าไปครับหกแสนหกนะฮะอ่าอันนี้คือต้องบอกว่าของผมยังมาลิงกิงกองอยู่นะยังไม่ได้แบบว่าของดีๆอะไรนะฮะอันนี้คือของเบื้องต้นนะครับ damage ก็แรงแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆทำของที่เป็นอ่าของจริงๆของมันเนี่ยมันจะแรงขึ้นกว่านี้เป็นหลักล้านแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสาย judex นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากเป็นสายที่เล่นง่ายนะครับแล้วก็จะเริ่มเล่นกันตอนที่เป็น High Priest นั่นเองนะครับแล้วก็สายนี้ฟาร์มได้ดีนะครับฟาร์มไวแล้วก็ถ้าเกิดเป็นคลาสสามเนี่ยก็ยังสามารถใช้ judex ในการฟาร์มได้เนื่องจากว่า skill class สามเนี่ยที่เป็นอโดลามัสเนี่ยมันเปลือง blue gem นะฮะมันเปลือง blue gem ในการจ่าย skill ด้วยก็เลยไม่เหมาะกับการเอาไว้ฟาร์มนะครับถึงแม้อโดลามัสอาจจะบิวได้แรงกว่าแต่ judex เนี่ยใช้ของน้อยนะครับแล้วก็บิวได้ไว skill แบบ delay ไวต่อเนื่องกว่าถ้าเทียบกับอโดรามัสที่แบบโอ้โห delay ก็ สองจุดห้า cooldown ก็ สองจุดห้า เนี่ย judex จะทำได้ค่อนข้างไวกว่ามากๆครับโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอาชีพ High Priest นะครับสาย judex นั่นเองนะครับสายนี้ก็อาจจะเป็นสายที่นิยมเล่นในช่วงกลางๆเกมนะครับสามารถเอาไปฟาร์มได้เอาไปล่าบอสได้แต่ในเรื่องของ พี วี พี อาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง junqko ได้ทำคลิปของเกม rom Classic ต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ